ประกาศคอนเสิร์ต
อืม
Kingdom ในใจพี่คิด โอ้โห คอนเสิร์ตเอาสี่บุคคลขนาดนี้
อืม
ที่เป็นบุคคลแห่งชาติ ไอคนที่จะมาเป็นแขกรับเชิญเนี่ยมันต้องสุดๆเลยวะ
King of King
วันหนึ่งไม่ติดต่อพี่มา
อืม
พี่ป๊อปครับช่วยมาในช่วง King of King ให้หน่อย กูเนี่ยนะ
อืมพี่ถือเป็น Real King เลย
จริงๆจริงๆ
จริง
ช่วงพี่เนี่ยเมื่อกี้ที่ขึ้นมาร้องนะ เพลงไหลยังไม่ถึงสองนาทีคนเดินไปเยี่ยวสักครึ่งฮอแล้ว
ๆไม่ไม่จริงนี่นั่งกันครบ
ทุกคนร้อง ทุกคนร้องเพลงพี่ดังมาก
จริง
ถ้าจะเป็น king ได้ king เดียวนะ กูคือ King of เยี่ยว
ไม่ใช่ <laughs> เกินไปพี่เห็นไหมเนี่ยในเจ็ดพันตรงนี้เนี่ยไม่ลุกไปไหนเลยเพราะว่าเราปิดคอกไม่ให้ออกไปหมดเลย ฮะ
น้องรัก
ฮะ
ๆครับ
ใจเย็นๆ รู้ว่าพอพอถึงมาเนี่ยมันจะมี gap เรื่อง generation gap มาถึงคนอาจจะไม่ไม่เข้าใจเพลง
ครับ
poppongkool และเปิดด้วยเพลงที่ยี่สิบกว่าปีนะบอกกันตรงนี้บางคนตรงนี้ยังไม่ได้ตายจากชาติที่แล้วเลยนะครับ ประเด็นมันคือพี่บอกกับตัวเองพลอย พี่บอกกับตัวเองเลยว่ายังไงก็แล้วแต่เพลงกูมาไม่มาชุดกูต้องมาก่อน
นี่
เอามาเลย
แล้ว
ไป
จริงๆถ้าจริงๆถ้าพูดถึงเรื่องชุดเนี่ยผมก็รู้สึกแบบประทับใจคืออย่างน้อยพอเราชวนพี่ป๊อปไปป๊อปตั้งใจมามากถึงขั้นตัดผมของตัวเองมาแปะตรงชายปกเสื้อตรงนี้เลยนะ มันเหมือนผมพี่มากเลยอ่ะ
แน่ แน่คุณอย่ามานี่ชุดจอห์นสโนว์นะครับ
เฮ้ย
เออ
อ๋อ Game of Thrones
แต่งไปแต่งมากูออกเป็นแฮกิตซะงั้น
น่ารักดี นายนายมีไอ้นั่นใช่ไหม ไม่แต่คืออ่ะอันนี้แบบจริงจังเลยนะ
อะยังไงครับ
จริง
ผมรู้สึกว่าจริงๆอ่ะการที่พวกเราชวนพี่ป๊อปมาเนี่ยเพราะว่าจริงๆพวกเราทั้งหมดนี้เนี่ยมีความเกี่ยวข้อง
อืม
ๆใช่
กับพี่ป๊อปแล้วก็ชิ้นงานของพี่ป๊อปมากๆเพื่อนผมคนนี้
เป็นเป็นเกียรติมากอย่างอย่างผมเองเนี่ยคือ ผมเคยประกวดรายการรายการหนึ่ง
อ่า
อืม
ตอนจำได้เป็นเวทีแรกเลยอายุสิบห้า
อ่า ว้าว
ใช่
ตอนนั้นใช้ใช้เพลงอะไรของพี่ป๊อป
คนที่ไม่เข้าตานั่นแหละ
เพลงเมื่อสักครู่นี้เอง
ใช่
ที่เราร้องไปเมื่อกี้
ใช่
ใช้เพลงของพี่ป๊อปประกวดเข้าเข้ารอบไหม
ประกวดเลย ไม่เข้า ก็คนที่ไม่เข้าตาไง
เนี่ยเกี่ยวข้องเกี่ยวข้องกับชิ้นงานพี่
ใช่ใช่
เกี่ยวข้องกับชิ้นงานพี่
ตอกย้ำความเป็น King of King ของผมแต่น้องชายผมคนนี้มันต้องมีความเกี่ยวโยงบ้างแหละ
แน่นอนอยู่แล้ว
ไหนไหนลองเล่าสิ
พวกเรานี่คือมาเธอร์
ฮะ อะไรนะ
ไม่มีอะไร คือ ผมเนี่ยนะ ผมเนี่ย มีความเกี่ยวข้องกับพี่ป๊อปมากๆ
อ่ายังไงครับ
เอาละ
ผมเนี่ยอย่างเจฟเนี่ยเอาเพลงพี่ป๊อปไปประกวด
โอ้ครับ
ผมเนี่ยได้ประกวดสองครั้งเลยรายการใหญ่
อืม
สองครั้งเลย
ครับ
ผมไม่ใช้เพลงพี่สักเพลงเลย
ขอบคุณนะ
ไม่หมายถึงว่ามันยาก
อ๋อมันยากจริงๆมันร้องยากจริงๆแล้ว
มันยากคือเราจะต้องร้องแบบให้ได้จะมีใครใครรัก
มันต้องเปลี่ยนช่อง
มันมันกว้างมากใช่มันกว้างมาก
ใช่มันมันเรนจ์มันสูง
ใช่เวลาเวลาพี่ร้องเนี่ยปกติคนก็เปลี่ยนช่องหนีเหมือนกัน
อ๋อไม่ใช่เปลี่ยนช่องเสียงเหรอ
ไม่เปลี่ยนช่องเปลี่ยนช่องหนี
เปลี่ยนช่องนี่ไม่ใช่ไม่จริง
ผมไม่คุยกับคุณแล้ว
จริง
คนบ้าคนผีทะเล
นู่นฝั่งนู้นหนักกว่านี้เยอะ
นี่น้องชายผม
นี่ เหตุผลที่พี่ป๊อปมาเป็นเกสเราแบบพวกเราตั้งใจเพราะเพราะอะไรบ้างนี่ต้องคอยส่งให้ตลอด
ครับ ไหน กูคุยกับใครก่อนดีวะเนี่ย
ไม่รู้เลยนะ พี่พี่เอาตัวรอดแล้วกัน
เลือกเลือกเอาเลยครับพี่
เหมือนเหมือนมึงเลือกอะแบบฝั่ง
ผม
extrovert กับฝั่ง introvert อะ
ฝั่งนี้คือพวกแมวแมวไม่ตื่นคน
อ่า
ฝั่งนู้นคือแมวตื่นคน
เอางี้ผมขอคุยกับน้องก่อนนี่อยู่ในชายคาเดียวกันมาก่อน
ครับ
ไบรท์ไหนลองเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ร่วมกันของเราไปให้เขาฟังหน่อยสิลูก ใช่ครับ
เด็กๆเด็กๆผมเคยใช้เพลงพี่ป๊อปไป
อะไรนะ
ไม่ เด็กๆเด็กๆผมเคยใช้เพลงพี่ป๊อปไปจีบหญิงครับ
อ๋อโอเค อุ้ย
เคยอยู่
อุ้ย
แล้วจีบติดไหม
เคยไม่ติด
ใช่ใช่
เป็นคนที่ไม่เข้าตาหรือเปล่า
อืม
แล้วก็ไม่เข้าใจด้วย
เดี๋ยวทำหนังสือขอบคุณไปถึงบริษัทนะจ๊ะขอบคุณมาก
ไม่ ไม่ไม่เข้าตาไม่พอไม่ไม่เข้าใจด้วย
เป็นเพลงที่ดีจริงๆเป็นเพลงที่แบบผมรู้สึกว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเพลงที่ผมเชื่อว่าน่าจะมีคนใช้เพลงเนี้ยไป จีบผู้หญิงที่เขาชอบเยอะมากพี่
น้องรักเอ้ยมันมาแล้วไอ้ไบรท์
จิตใจพี่พร้อมแล้วใช่ไหม
นะ
เชิญตัวนู้นเลย ตรงนู้นเลยตรงนู้นเลย
ไม่ต้องห่วงกูฝึกไอ้โจอี้มาเยอะ
เออ เชื่อดิตอนตอนแรกๆก่อนผมคุยกับทอยผมก็คิดแบบพี่แหละ
อะไร
ใช่
เดอะทอยครับไหนเดอะทอยลองพูดถึงคุณูปการของพี่ที่มีต่อนะครับเอ่อคอนเสิร์ตหรือว่านะครับการทำงานของวงการเพลงไทยหน่อยครับ
อันนี้ซีเรียสเลย